เขานำสอนกุรอานครับผมพอสอนเสร็จผมก็ซอดะกอลลอฮุลอาซีมครูก็ซอดะกอลลอฮุลอาซีมพอนักเรียนสอบคุณครูคุณครูจบกับซอดะกอลลอฮุลอาซีมอีกคนมาขึ้นยากับซอดะกอลลอฮุลอาซีมเป็นวายิบเลยทั้งทั้งทั้งคลาสเลยอย่างนี้
อ่าเนี่ยพี่น้องรู้ไหมคำว่าซอดะกอลลอฮุลอาซีมเป็นประเพณีแล้ว อีกสายหนึ่งนะ เวลาจบ ซอดะกอลลอฮุลอาซีมซอดะกอลลอฮ์แปลว่าอะไรรู้ไหม คำสัตย์เนี่ยที่อัลลอฮ์ที่อ่านมาเนี่ยสัตย์จริงเสมอ พี่น้องมันไม่มี นั่นเป็นการนึกขึ้นมาเองเวลาจบแล้วให้กล่าวซอดะกอลลอฮุลอาซีมไม่มีเนี่ยประเพณีแบบเนี้ยต้องเลิก กุรอานนบีสอนแล้วเริ่มต้นด้วยอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอิซากุริอัลกุรอานุอะไรนะ อิซากอเราะตัลกุรอานฟัสตาอิสบิลละนี่มีคำสั่งอ่านกุรอานคาใดจะเริ่มต้นซูเราะห์หรือจะไปอ่านกลางๆซูเราะห์ก็ให้เริ่มต้นด้วยอาอูแต่ถ้าเริ่มต้นซูเราะห์ด้วยอาอูด้วยแล้วก็บิสมิลลาห์ด้วยแต่ถ้าไปเริ่มกลางๆซูเราะห์ให้กล่าวอาอูอย่างเดียวเห็นไหมแต่ซอดะกอลลอฮ์มีไหมไม่มีอันนี้เป็นการคิดค้น คิดค้นไม่ต้องซอดะกอลลอนะครับเดี๋ยวจะหาฮะ ซอดะกอลลอฮุลอาซีมมาซิดดิกแปลสิเขาแปลได้นะ เนี่ยนักฟัง นะครับแปลว่า คำดำรัสของอัลลอฮ์ที่อ่านมาเนี่ยซอดะกอแปลว่าสัตย์จริงเสมอ แค่นั้นเองอ่าน จะสัตย์จริงอะไรคนอ่านยังแปลไม่ได้เลย ไปอ่านลันตานาลุลบิรรฮัตตาตุฟิกูมิมมาตุฮิบบูนลูกเราก็อ่านได้ เขาเรียกว่าในยุส อะไรอะ ลันตนาเราจะอ่านนะหนึ่งอลิฟลามมีมสองไซยกูแล้วก็ลันตนาแล้วก็ติลกัตที่พวกเราท่องกันมา เออติลกัตก่อนเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมไม่อยากยุ่งกับกุรอานตรงนี้แหละ แม่เห็นไหมไปเจอกับมะซิดดิกตินกัดก่อนนะอาจารย์ลันตนามาทีหลังแม่เห็นว่าพลาดแล้วแม่พลาด นั่นให้รู้ฉะนั้นซอดะกอลลอฮ์ไม่มี อาจารย์เราเอามาอ่านได้เปล่ามันผิดตรงไหนนบีไม่เคยอ่านเวลาอ่าน อายะกุรอานอ่านกุรอานจบนบีไม่เคยกล่าวคำว่า เออแล้วทำไมไม่ตามนบี ทำไมไม่ตามนบีอ้าว